พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีทรงเปิดอาคารกิติยาคารซึ่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้พัฒนาอาคารสถานที่และลักษณะาท,ทางกายภาพเพื่อให้เป็นศูนย์กลางด้านการศึกษาตามนโยบายในการสร้างอาคารบรรยายรวมและหอประชุมใหญ่ จึงได้ปรับปรุงอาคารยูเนเซียม2เป็นอาคารกิติยาคารโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสาริณีเสริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาได้พระราชทานนามว่าอาคารกิติยาคารอาคารแห่งนี้จัดสร้างขึ้นจากสองแนวคิดหลักคือความยั่งยืนและความยุติธรรมความสูงสี่ชั้นประกอบด้วยส่วนต่างๆอาทิพื้นที่ภายในอาคารบริเวณด้านหน้าทางเข้าหลัก จดแสดงนิทรรศการถาวรเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชลกิติยาภาณาเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารณีสิริพัฒนมหาวชราราชธิดาในฐานะทรงเป็นสิทธิเก่าของมหาวิทยายลัยธรรมศาสตร์หอประชุมใหญ่ขนาด3,500ที่นั่งหอดนตรีขนาด180ที่นั่งห้องจัดเลี้ยงอนเนกประสงค์ขนาด180ที่นั่งห้องประชุมสัมมนาขนาด40-45ที่นั่ง และห้อง Active Learning นอกจากนี้ยังได้ก่อสร้างอาคารใหม่ต่อเนื่องจากอาคารหอประชุมใหญ่ความสูงสามชั้นสำหรับใช้เป็นโรงละครของคณะศิลปกรรมศาสตร์และลานกิจกรรมของนักศึกษาในการนี้ท่อประเนตนิทศรรการธรรมประภาเป็นนิทศรรการถาวรเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานาเรนทิราเทพ,พยวดีกรมหลวงราชสารณีสิริพัฒมหาวัชราราชธิดา มีเนื้อหาเกี่ยวกับการส่งงานด้านการยุติธรรมการช่วยเหลือผู้ต้องหาให้เข้าถึงหลักนิติธรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของอดีตผู้ต้องขังหญิงโครงการกำลังใจในพระดมริเพื่อให้โอกาสแก่ผู้ได้โอกาสนอกจากนี้ยังจัดแสดงกิจกรรมเมื่อครั้งทรงศึกษาที่มหาวิทยายลัยธรรมศาสตร์จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมอาคารกิติยาคาร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยายลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา,า2564โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชโชวารแก่ผู้สำเร็จการศึกษา <c oughs> ขพเจ้าและพระราชดีมีความยินดีที่ได้มามอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยายลัยธรรมศาสตร์ ในวันนี้ขอแสดงความชื่นชมกับผู้สมคุณวุฒิและบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จความเป็นบัณฑิตนั้นนับว่าเป็นเกียรติอย่างสูงควรที่จะรักษาและเชิดชูไว้ด้วยดีการที่จะรักษาเกียรติแห่งความเป็นบัณฑิตไว้ให้ได้ คงไม่มีวิธีใดที่ดีไปกว่าการนำความรู้ความสามารถคุณธรรมความดีและคุณสมบัติทั้งปวงที่มีอยู่ไปใช้ในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์และความเจริญก้าวหน้าให้แก่ตนเองแก่ส่วนรวมและชาติบ้านเมืองฉึงของให้บัณฑิตทุกคนเห็นคุณค่าแห่งความเป็นบัณฑิตของตน และตั้งใจปฏิบัติการทุกอย่างให้สมกับคุณค่าและเกียรติทั้งนั้นเสมอไปข้าพเจ้าขอมอบปริญญาบัตรให้แก่บัณฑิตของมหาวิทยลาลัยแห่งนี้ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปขออำนวยพรให้ทุกคนประสบความสุขพร้อมรังความสำเร็จในสิ่ง อันพึงปรารถนาทุกประการภายหลังพระราชทานพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาเคมีแด,ด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลัยลักณอักรราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรัตติยาราชนารี ซึ่งสภา,ามหาวิทยายลัยธรรมศาสตร์มีมติถวายด้วยประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถด้านการวิจัยทางเคมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการแพทย์ทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรตลอดจนทรงก่อตั้งศูนย์ไซโคโตรอนและแพทย์และเพจสแกนแห่งชาติโรงพยาบาลจุฬาภร์เพื่อเป็นศูนย์กลางตรวจวิจัยโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคระบบประสาทและสมองด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยแก่ราษฎร รวมทั้งก่อตั้งสถาบันการศึกษาเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพด้านวิทยาศาสตร์ของเยาวชนเพื่อสร้างบัณฑิตและบุคลากรด้านการแพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญมีจิตอาสาพ,พร้อมบริการสังคมรวมทั้งถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาการเรียนรู้แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคับปรินายกด้วยจากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิหกคน แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สําเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยนวัตกรรมคณะเศรษฐศาสตร์วิทยาลัยนาดาชาติปรีดีพนมยงคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาลัยสหวิทยาการคณะพยาบาลศาสตร์คณะรัฐศาสตร์คณะศิลปกรรมศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์ วิทยายลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภร์และสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินทรรวม2067คนมหาวิทยายลัยธรรมศาสตร์มุ่งสู่วิสัยทัศน์ในการเป็นมหาวิทยายลัยระดับโลกเพื่อประชาชนอันหมายถึงการเป็นสถาบันวิชาการที่จัดการเรียนการสอนสร้างงานวิจัยและนวัตกรรมรวมทั้งให้บริการวิชาการและบริการสุขภาพเพื่อประโยชน์ของประชาชนด้วยคุณภาพสูงในระดับสากล